Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 na. Na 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 na. You'll be alright.
อันนี้กบกระเดื่องแต่ใช่ ไอ้เครื่องคูโบต้า รุนแรง ไหนครับ ใช่ได้ ป้าทำมา ทำมาทุกปีไหม
จ้ะทำทุกปีจ้ะ
ตั้งตั้งได้มาจากปีแล้วครับถึงสิบปียัง
กลัวอะไรจ้ะตั้งแต่ลูกยังเล็กๆจนไม่โตอะไรก็กลัวมาแล้วจ้ะ
ตั้งแต่ลูกน้อยๆ
จ้ะลูกเล็กๆน้อย
ตอนนี้มีหลานแล้ว
จ้ะตอนนี้มีหลานแล้ว
<laughs> โอ้เป็นยี่สิบปีสามสิบปีแล้วเนี่ย
จ้ะ มีเป็นยายเขาแล้ว
โอ้ เอ่อบ้านเองเนี่ยเขาทำกันหลายครอบครัวไหมครับ
จ้ะหลายครอบครัวอยู่ในบ้านน้อยๆหลายครอบครัวอยู่ทำ
ถึง สักห้าหลังได้ไหม
กลัวจ้ะกลัวห้าหลัง
กลัวห้าหลังเนาะ
เจ็ดประมาณเจ็ดแปดหลังนะ
ครับ ทีนี้ตลาดไปส่งยังไงบ้างครับป้า
ตอนเช้าตรงเช้าเขามีแม่ค้ามารับไปเช้าพวกที่ในบ้านนี่แหละเขารับไปขาย มาขายในโคราช
อ๋อ
มาขายตลาดโนนสูงนี่ก็มี เขามารับไปเช้าเลย
อืม เขามาขายเขามารับป้าขายอันเท่าไหรครับ
ป้านะป้า ทำเป็นโลโลละ ขายน่ะสองร้อยพวกละร้อยสามร้อย แต่ถ้า บางคนเขาก็ รับเป็นเอใส่มะพร้าวใส่มะพร้าวป้าส่งเขาหัวละสิบห้าที่เขาขายยี่สิบอ่ะ
อ๋อ
ป้าส่งเขาสิบห้
อ๋อแต่ส่วนมากป้าก็ขายเป็นโลเขาไปคลุกเองใช่ไหม
ส่วนมากเขาไม่ค่อยก็เองเขาเอาแต่ใส่มะพร้าว
แล้ว แสดงว่าเราแล้วคลุกเรียบร้อย
จ้ะ
อ๋อเราก็ต้องไปหามะพงมะพร้าว
จ้ะเขามารับไปขายได้เลย
มะ อืม
บางคนเขาก็ เอาแต่เปล่าๆเขาไปขายแต่เปล่าๆไม่ใส่มะพร้าว
ครับ
บางคนเขามะพร้าวใส่มะพร้าว มี ตั้งแต่ห่อสิบห้าก็ห่อสี่สิบ ห่อสี่สิบเขาไปขายห้าสิบเห็นประมาณนี้
อ๋อ อ๋อ
เราส่งห่อเล็กนะลูกสิบห้า เขาไปขายกันสี่สิบส่วนมากจะเขาจะเอานี่แหละ มะพร้าว
เอ่อลักษณะที่มันเราจะพอใจ มันคือว่ามันแหลก หรือพอดีป้าดูยังไงครับ
ดูแค่พอเราเราจะตำได้แค่ไหน ถ้าว่ามันติดเราก็จะตำไม่ได้มันจะอ่อนนะ
ติดตำไม่ได้แสดงว่ามันล้วนแล้วว่างั้นเนาะ
จ้ะ มันจะพออ่อนมันจะเริ่มติด พอมันติดเราต้องรีบเอาขึ้น ตากไว้ให้แห้งก่อน ตากไว้ให้เย็นแล้วเราค่อยตากขึ้นใหม่
นี่
มะพร้าวอ่อนนะมันยิ่งตำมันยิ่งอ่อนจ้ะมันเริ่มติดแล้วเราต้องพักไว้ก่อน
อ๋อ ผักหมายเขาว่ายังไง
พักคือเอาขึ้นมาตากไอ้ใส่กระโหลไล่ไปก่อน
อ๋อ
สักพักเราค่อย เราฟัดแล้วก็ค่อยลงไปตำใหม่ หลายเที่ยว
อืม
โค้งนี่ประมาณหกเจ็ดเที่ยวถึงจะแหลก
เอาต้องตำอีกครับเนี่ย
จ้ะตำหลายรอบ
อ๋อนึกว่ารอบเดียวแล้ว
ไม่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 พอหมอโกที่เขารอบเดียวแล้วของเราหลายรอบ คือตำพอได้ติดๆอย่างนี้เราก็จะเอาขึ้นมาฟัดแล้วก็ลายใบใหม่แล้วก็ลงไปใหม่
อ๋อ อ๋อ
ก็จะขยับไปเรื่อยทีละนิด
แล้วก็ค่อยเอา
ค่อยๆเอานะ
กากออกทีละหน่อยขยี้นี่ออกทีละหน่อย
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วก็ค่อยยีแล้วก็ฟัดฟัดเอาแกบมันออกแล้วก็ลงใหม่
อืม โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่งานสบายนี่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่
อันนี้
พอขึ้นฟัดขึ้นถูขึ้นฟัดขึ้นถูอย่างเงี้ยแล้วก็มา
อันนี้ก็ผึ่งไว้
ใช่ค่ะแล้วก็ไหว้
ไว้รอบที่สามต่อไป
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้คือการฟัดนะครับ ฟัดเพราะว่าเอาแกบออกนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ออกไงเดี๋ยวให้เจ้าของมาทำต่อ <laughs>
ระวังค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
ตัวประสาน
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.